สวัสดีครับ เจออีกแล้วฮะ vlog ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าวันนี้หัวข้อคือจะพาไปดูห้องสตรีมครับ หลายๆคนสงสัยครับว่า iHAVECPU ผมเองสตรีมเป็นสตรีมเมอร์ด้วยใช่ไหม2 ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ย2 ทุ่มเจอกัน มีคนถามมาเยอะฮะว่าการสตรีมนั้นเป็นยังไงใช่ไหมห้องสตรีมอันดับแรกคือผมต้องเกริ่นก่อนว่าบ้านอย่าเรียกว่าบ้านได้ไหมบ้านหลังนี้เอาบ้านเนี้ยมันเป็นห้องที่แบบห้องที่ผมใช้ประกอบคอมครั้งแรกใช่ปะ ดังนั้นนะตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับก็จะมีอาจจะมีคอมทำงานบ้างมีอันนี้ไม่ได้จัดเลยนะมันจะรกๆหน่อยนะมีโซฟา มีอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือห้องทำงานห้องสตรีมแบบชัดๆแบบชัดๆตรงนี้ก็คือจะปกคลุมบังแดดด้วยกระดาษลังไอ้เหี้ยโคตรง่ายเลยคราวนี้พอเรามานั่งข้างในเสร็จปุ๊บผมก็จะนั่งตรงนี้ใช่ไหมครับเจอคอมก่อนเลยคอมพิวเตอร์ก็คือหลายๆคนสงสัยใช่ไหมครับว่าสเปคของ I have เป็นยังไงใช่ไหมสเปคที่ใช้สตรีมครับ CPU จะเป็นตัว 5950X 16 Core 32 RAM จะเป็น64 กิกเพราะว่าผมยิงสตรีม 2 ทางไง คือทั้ง YouTube แล้วก็ Twitch ใช่ครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอจะเป็น 3080 Ti แล้วเนี่ยมันจะมี 2 หน้าจอใช่ไหม2 หน้าจอ อันนี้ผมบอกละเอียดเลยนะ เอาโต๊ะก่อนดี เอายังไงก่อนดีฮะ โต๊ะเป็น Herman Miller Elevator ตัวนี้เนี่ยต้องเล่าอย่างนี้ก่อนทำไมถึงใช้โต๊ะแพง เพราะว่าโต๊ะนี้ 39,000 เพราะว่ามันเป็นโต๊ะที่ออกแบบเอาไว้สำหรับทำงานสังเกตดูฮะถ้าเราแนบเข้าไปอย่างนี้ใช่ปะเนี่ยตัวเราก็จะเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวมันจะเว้าเข้าไปดังนั้นนะเวลาผมเล่นก็คือตรงนี้เราจะไม่ใช้อะไรอะที่รองแขนนะของเก้าอี้เราจะใช้ตรงนี้แทนนึกออกไหมฮะจริงๆแล้วโต๊ะมันปรับขยับได้นะ ปรับแบบขึ้นลงได้แต่ไม่ได้ปรับไว้นะครับหน้าจอหลักตรงนี้เนี่ยที่เอาไว้เล่นเนี่ยมันจะเป็นตัวขนาด25 นิ้วก็คือจาก ASUS ตัว ROG PG 259 QNR ครับ Full HD 25 นิ้ว ถามว่ากี่เฮิร์ตซ์น่าจะเป็นตัวท็อปสุดครับ 360 เฮิร์ตซ์จอขวาจะเป็นจอ Dell จอ Dell อันเนี้ยเอาไว้สำหรับการเปิด Streamlabs OBS ในการสตรีมเห็นไหมครับฟึบมาเห็นไหมก็จะมีหลายหน้าจอตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ก็คือจะมี F อะไรต่างๆนานานี่คือหน้าจอผมที่เราคุ้นๆกันนั่นแหละใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้จะหน้าจอที่เอาไปอ่านแชทเล่นก็จะเล่นแล้วก็อ่านจอแล้วก็มองกล้องกล้องจะเป็นของ Panasonic อันนี้เป็นกล้องที่เหลือจากเคยคือผมเคยใช้กล้องตัวนี้ไลฟ์สดไปแล้ว เคยใช้กล้องตัวนี้ทำงานแล้วก็มันเหลือไอเสือก็เลยเอากล้องตัวนี้มาให้ผมใช้นะครับเป็น Lumix G85X มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่แพง 8,000 กว่าบาท แต่ว่ามันได้เลนส์ดีไงเลนส์จะเป็นตัว fix เลนส์ fix ถ้าภาพออกมาก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของไฟด้านบนก็คือจะมีไฟเขาเรียกว่าอะไร Elgato แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว interface จะเป็น Solid State Logic ครับ ตรงนี้จะเป็น interface ครับ SSL 2 Plus ตรงนี้เป็น Audio Interface ตรงนี้ อันนี้เสือทำให้ไอเสือบอกผมปรับให้แล้วไม่ต้องพี่ปรับไม่ต้องไปยุ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกที่ผมใช้ต่างๆนะก็แทบไม่ค่อยได้ใช้หรอกอันนี้เป็นตัวเปลี่ยนกล้องใช่ปะเปลี่ยนกล้องเสร็จปุ๊บนี่ปุ๊บเสร็จปุ๊บว้าวว้าวอะไรอย่างเงี้ยแป๊บนึงนะ เนี่ยจะมีเสียงเห็นปะ เนี่ยมีเอฟเฟกต์ เนี่ยเอฟเฟกต์แล้วก็อะไรอีกครับ ถ้าลำโพงใช้ที่ใช้ใช่ปะมันจะเป็นลำโพงตัวนี้ Bose Companion 5 Bose C5 นะครับ เป็น Bose C5 เอาไว้ฟังเพลง ตัวนี้จะเป็นขาตั้ง อันนี้เป็นขาจับไมค์อย่างนี้แล้วห้อยลงมา จะเป็นของไมค์ของ Shure SM7B ซึ่งมันเป็นไมค์ที่คนใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ คนใช้ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันตัวเป็นตัวที่จบก็คือ SM7B ตรงนี้ คีย์บอร์ดเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดเก่า Corsair K95 จำได้ เพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมตอบแชทเนี่ยผมจะใช้มันจะมีshortcut ไง เช่นสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอให้พรุ่งนี้นะครับ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะมีshortcut ในการตอบแชทอยู่แล้วนั่นนี่คือ Corsair K95 จะเป็นแบบรุ่นแรก ๆ เลยครับ ผมไม่ยอมเปลี่ยนนะ ผมไม่ชอบ แล้วน่าจะเป็น Red Switch นะ เห็นไหมเป็น Red Switch แล้วก็เมาส์ก็จะเป็นปกตินะครับ นี่คือ Logitech G Pro Superlight อันนี้เป็น G Pro Superlight สีดำผมใช้อยู่ตัวเดียว แล้วก็หูฟังนี่คนถามเยอะมากนะครับ จะเป็นตัวในส่วนของ Logitech G333 นั่นเอง 1,690 บาทครับ นี่คือหูฟังที่ iHAVECPU ที่ผมใช้นั่นแหละนะครับ จะเป็น Logitech 1,490พันประมาณเนี้ยพันกว่าบาทประมาณเนี้ยนี่คือหูฟังนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เก้าอี้ผมจะนั่งอยู่ 2 ตัว ก็คือเป็น Razer ตัว Zenith ใช่ไหม Kenit สักรุ่นน่ะ ลืม แล้วก็จะมี Thermaltake ตัว Argent E 700 ด้วย อันนี้เอาไว้นั่งสลับกันคร่าวๆเอาละนี่คือสิ่งที่ผมใช้ในการสตรีมทุกวันนั่นเองนะครับ สเปคนี้เครื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากดูสตรีม iHAVECPU ฮะอาจจะได้เห็นอีกตัวตนหนึ่งที่มันไม่ใช่เปา iHAVECPU ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ก็หวังว่าพามาให้ดูห้องสตรีมแล้วก็คงจะแฮปปี้มีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ